เจ้าดอกเอ้ย
พอดีก่อนนะเนี่ย
เจ้าดอก
ดอก
เจ้าดอก
ดอกอะไรอ่ะ
เจ้าดอกมะเขือพวง
ดอกมะเขือพวง
มีเปล่าแต่บ้านมีไงอ่า
มีมีมี ดอกมันจะเล็กๆใช่ใช่
ดอกมันเล็กๆขอเชิญสีม่วงออกมาแสดง
ทีมนี้มีแม่ลูกอ่อนพอเยอะนะคะอ่าก็เลยมีมีพลังมวลชนอยู่เท่านี้คนน้อยแต่สปิริตสูงจริงๆ
อยากจะบอกว่าถ้าอายุรวมกันเนี่ยไม่แพ้สีใดในโลกนี้
อันนี้ชมเหรอ สีนี้ต้องใช้ไหม
ใช่ไหมไหมคะ เอาไหมไหมคะ ถามว่าใช้ไม้ไหมอาจารย์บอกไม่ใช้ นะไม่ใช้ตัวแสดงแทนด้วยแสดงอินก็ไม่เอานะแสดงสดๆกันเลย